สวัสดีครับสวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะร้ายสาระเราก็ทำร้ายสาระเป็นเขาเรียกอะไร ตั้งแต่ทั้งปีนะฮะเห็นไหมตั้งแต่บ่อน้ำนะฮะตั้งแต่บ่อน้ำยังไม่แห้ง นี่ ตั้งแต่บ่อน้ำยังไม่แห้งอันนี้หน้าแล้งบ่อน้ำแห้งแล้วนะครับที่เถียงนาสตูดิโอของเรานะครับนี่ นะครับจากเปที่มาแขวนนอนเนี่ยไม่ขาด เปก็ขาดแล้ว <laughs> เปก็ขาดแล้วไม่ได้นอนแล้วนะครับผมอ่ะแต่เราก็ต้องดำเนิน เรียกดำเนินบทบาทการโม้นะฮะ บทบาทการโม้เรื่องพระเครื่องของเราต่อไปนะครับเล็บก็ยังไม่ตัดเหมือนเดิมนะฮะ ทำไมเราชอบลืมตัดเล็บเนี่ยนะฮะคนก็ชอบดูแต่เล็บเราเนาะไม่ดูพระ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็วันนี้ก็มาชมพระที่ผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับ ผมก็ไม่รู้จัก นะฮะแต่ว่า เขี่ยกองนะฮะเขี่ยกองประคองชีพนะฮะก็เลยไปเจอแล้วก็ที่เก็บมาเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าพศนะครับพศเนี่ยลึกใช้ได้นะครับ ปี 2507 นี่ปี 2507 นะครับการหาข้อมูลก็ไม่ยากนะครับทุกวันนี้ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนต้องอาศัยซื้อหนังสือมาอ่าน ทุกวันนี้เราก็เข้า Google นะครับเข้า Google เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะฮะแล้วก็จะขึ้นเป็นข้อมูลให้เราได้ศึกษากันนะสำหรับผู้ที่ นิยมชมชอบศึกษาเรื่องต่างๆนั่นแหละโดยเฉพาะ ก็เรียกนะใครที่แบบว่า ชอบสะสมพระเครื่องนะฮะแต่ว่าหาข้อมูลไม่ค่อย ได้ซื้อหนังสือมานะหนังสือไม่ค่อยได้เจอร้านหนังสือก็พิมพ์เอาเขาก็จะลงข้อมูลไว้แต่ก็เขาก็ลงข้อมูลไว้ไม่เยอะหรอก เขาจะลงแต่ว่าเป็นพระหลัก พระอะไรที่สากลเนี่ยจะข้อมูลจะเยอะแต่ว่าเป็นพระที่ ไม่ได้มีความเป็นสากลนิยมนะครับหรือคำว่าสากลนิยมคืออะไรก็คือไม่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายหรือไม่ได้เกิดการหมุนเวียนในตลาด เยอะนะครับไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่านะแต่การหมุนเวียนเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นสากลนิยมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเขาจะไม่รู้จักกันโดยเฉพาะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแหละนะฮะ <laughs> แต่เก็บนะฮะ เก็บเพราะนี่แหละ เขาเรียกอะไรพศลึกนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ตามชื่อเหรียญเนี่ยพระธรรมสารเถรเถระหรือเถรเราต้องเถรไหมหรือเถระเถรเนาะเพราะว่าไม่มีสระอะนะครับพระธรรมสารเถรนะครับหรือหลวงปู่พัน หลวงปู่พันธรรมทินโนอะไรประมาณนี้แหละถ้าจำผิดขออภัยนะฮะ <laughs> ไม่ได้จดนะครับอ่านมาคร่าวๆนะครับพระ หลวงปู่พันธรรมทินโนนะครับของวัดจันทร์ประสิทธิ์นะครับวัดจันทร์ประสิทธิ์บ้านไผ่นะครับบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับประวัติท่าน ก็ไม่ได้ คือเขาอาจจะลงแหละแต่ผมก็ค้นไม่เจอเอาเป็นง่ายๆว่าท่านก็เป็นพระ สมัยก่อนนั่นแหละนะครับเป็น เขาเรียกเป็นเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์จาก พระอะไรสักอย่างผมเรียกไม่ถูกเพราะว่าอ่านยากมากนะครับแต่ว่ารู้แต่ว่า ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานนะครับเป็น หรือเลื่อนอะไรนะเลื่อนสมณศักดิ์จากในหลวงรัชกาลที่9ปี2497อ่ะให้ขึ้นเป็น ราชาคณะนะครับให้ขึ้นเป็นราชาคณะ หรือพระธรรมฐานหรือพระธรรมสารเถรเนี่ยนะฮะได้เลื่อนเป็น เขาเรียกนะ เขาเรียกอะไร พระราชาคณะนะครับ องค์แรกแล้วก็องค์เดียวของบ้านไผ่อะไรประมาณนี้แหละประวัติคร่าวๆนะได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ นะครับเขาว่าจากในหลวงรัชกาลที่9ปี2497นะครับแล้วก็สนองพระราชโองการก็มีหนังสือแถลงพระราชโองการมานั่นแหละนะครับแต่ว่าก็มีเซ็นด้านล่างนะฮะว่าผู้สนองพระราชโองการก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามเขาก็อ่านประวัติมาประมาณนั้น นะครับผมก็การได้รับ ได้รับเลื่อนเป็นสมัยก่อนนะสมัยนู้น 2,400 กว่าๆใช่ไหม2497ใช่ไหมฮะการได้เลื่อน เป็นพระราชาคณะเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นพระไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเลยแหละนะครับผมก็ต้องมีดีมีเก่งส่วนคนในพื้นที่เขาก็มีประสบการณ์กันเยอะนะครับก็เขาก็จะนิยมกันใน พื้นที่อำเภอบ้านไผ่กันแล้วก็ใกล้เคียง นะครับ ส่วน เขาก็แบบว่ามีการหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าในตัวขอนแก่นจริงๆยังไงล่ะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านพูดแบบ แบบไม่ได้อะไรนะไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะ <laughs> ก็คือกินหลวงปู่ผางไม่ลง เพราะว่าหลวงปู่ผางเนี่ย ทุกรุ่นนะครับก็จะมีการหมุนเวียนได้ดีกว่าคนจะรู้จักเยอะกว่าดังนั้นเหรียญของเรียกอะไรเหรียญที่เราไปเจออย่างเงี้ย เหรียญที่เราไปเจออย่างเงี้ยก็จะเป็นสภาพแบบ เอี่ยมๆสภาพเดิมๆซะส่วนมากไม่ได้ผ่านการแขวนพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาพระเครื่องก็เรียกไม่ได้ผ่านการใช้จะเจอแบบสภาพเดิมๆซะเยอะทองแดงรมดำ นะครับเพราะว่าคนก็ไปห้อยแบบ อย่างอื่นแบบพระก็มีเยอะนะในพื้นถิ่นก็อาจจะมีการแขวนอยู่แต่ว่าโดยทั่วไปคนจะนิยมหลวงปู่ผางกันซะส่วนเยอะหลวงปู่ผางนะฮะรองลงมาก็เป็นหลวงปู่วรพจน์ หลวงปู่วรพจน์วิธานนะครับรุ่นแรกหายาก นะฮะรุ่นนั่งพานอีกรุ่นหนึ่งผมก็ยังไม่เคยเจอนะรุ่นนั่งพานรุ่นนั่งพานก็นิยมเหมือนกันหลวงปู่วรพจน์แล้วก็ ที่เหลือก็ตีถัวเฉลี่ยกันไปตามพื้นที่นะครับตามพื้นที่นะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คงจะ เรียกนิยมในพื้นที่เหรียญรุ่นแรกท่านก็ ไม่รู้ว่าสร้างปีเท่าไหร่น่าจะเป็น24กว่าแหละเป็นเหรียญ ทองผสมบ้างเป็น อะไรนี่แหละแบบเหมือนทองเหลืองนี่แหละเป็นเหรียญแบบ คล้ายๆเป็นดอกอะไรเป็นใบอะไรผมเรียกชื่อเหรียญไม่ถูกนะครับแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ปี2507เนี่ย ในคลิปเนี่ย นะครับรุ่นนี้เขาบอกตามที่เขาลงข้อมูลไปอ่านข้อมูลนะเขาลงเป็นข้อมูลเป็นรุ่น2แต่บางข้อมูลลงเป็นรุ่นแรกนะ หลายๆข้อมูลลงเป็นรุ่นแรกนะครับปี2507แต่ที่จริงแล้วนะครับกลุ่มสายตรงหรือคนที่ในพื้นที่นะครับเขาลงข้อมูลนะฮะในกลุ่มของ วัตถุมงคลบ้านไผ่อะนะฮะเขาลงเป็นรุ่น2นะครับรุ่น2นะครับอ้าวใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์นะครับก็เขาลงเป็นข้อมูล2แบบถ้าเราไปค้นใน Google ในอินเทอร์เน็ตก็จะบาง ก็เรียกบางเว็บก็จะลงเป็นรุ่น1รุ่นแรกนะครับบางเว็บก็จะลงเป็นรุ่น2บางเว็บก็ไม่ได้ลงแต่พศนะครับแต่ว่าผมไปดูในกลุ่ม ก็เรียกสายตรงพระเครื่องทางนั้นแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับเป็นหนึ่งในเหรียญที่ สวยงามเนาะนะครับเป็นแบบนิยมแหละหน้าตรงครึ่งองค์เนี่ยนะฮะการเก็บพระก็เก็บหน้าตรงครึ่งองค์อย่างนี้แหละเขาว่าเขานิยมกัน นะครับ ส่วนบล็อก นะครับส่วนบล็อกเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่านิยมกันบล็อกไหนไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกนะครับเหมือนกับหลวงปู่ผางเนี่ย23บล็อก ไม่รู้จะไปไล่กันยังไงพอหลวงปู่ผางเนี่ยพูดถึงหลวงปู่ผางงงมากเลย <laughs> ไล่บล็อกไม่ถูกรู้แต่ว่าคงเคคอติ่งเนี่ยรู้แต่ว่า <laughs> ดูเป็นแต่สระเออะไรอย่างอื่นเนี่ย ปั๊มมาเป็น12หมดเลยหน้าตาก็ เป็นหน้าแบบ หน้าแก่บ้างหน้าหนุ่มบ้าง นะฮะแยกไม่ออกเลยหลวงปู่ผางเนี่ยโอ้ขนาดผมนี่ ในพื้นที่ด้วยซ้ำผมก็แยกไม่ออกเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่บล็อกแต่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกนะครับแต่ว่าไปดูมาคร่าวๆนะครับดูมานิดหน่อยนะที่เขาระบุบล็อกไว้เนี่ยนะฮะก็จะมีเป็นบล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนนะครับอันนี้มีไหมเนี่ยไม่มีหรอกนะอันนี้ไม่ใช่นะครับบล็อกวงเดือนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น7แตกเขาเรียกว่าบล็อกวงเดือน7แตกนะ บล็อกวงเดือน7แตกนะครับ7แตกคือแตกยังไงหางเลข7จะแตกอ่ะนะฮะหางเลข7จะแตกเป็นเส้นเขาเรียกว่าบล็อกวงเดือน7แตกนะฮะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเลข7เนี่ยเห็นไหมฮะตรงหางเลข7จะแตกนะครับแต่อันนี้ไม่แตกนะครับอันนี้ไม่แตกก็เป็นบล็อกธรรมดาไปนะครับนี่ลักษณะเหรียญนะครับนี่ ข้างหลังเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะนะครับขอบตัด ก็ตัดครึ่งฉีกครึ่ง นี่ขอบตัด นี่ขอบตัดชัดไหม ขอบตัด ก็ไม่มีอะไรมากก็ พระไม่ได้เขาเรียกพระยังไม่มีราคานะครับราคาหลักร้อยอยู่เลยแต่ในพื้นที่ไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงนะครับไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไง นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ นะข้างในตากลมกดิกเลยนะครับใบหู เห็นไหมฮะ มือแรกบล็อกกันไงเส้นผมนะฮะนี่ห่วง ก็ผิวเหรียญก็ตึงนะครับตึงดีคมดีนะครับอาจจะไม่ได้อันนั้นแต่ก็คมดี นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะ ประมาณนี้เนาะ นะครับก็ ง่ายๆนะครับส่วนของเก๊ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะครับเพราะว่าพระก็ยังไม่ได้มีราคา แพงนะครับก็ในพื้นที่ก็อาจจะแรงแหละแต่นอกพื้นที่ก็ไม่ทราบอย่างของผมไปเขี่ยกองมาก็ราคาหลักสิบ นะครับราคา องค์ละ50 บาท50 บาท3องค์ร้อยอันนี้อยู่ในชุด3องค์ร้อยแต่เขาแยกเป็นองค์ก็องค์ละ50 บาท ก็อยู่ในกองนั่นแหละอยู่ในกอง นะฮะ ก็เห็นเนี่ยพศ ผมก็จะเก็บ ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกเก็บมาลายยายอยากเขาเรียกเก็บทั่วไป ที่แบบพศลึกพศ0กว่า1กว่าผมก็จะเก็บแทบทุกแบบเกจิคณาจารย์นะ ผมจะเก็บไว้หมดเลยไม่ใช่ว่าไม่บ่นออกไปเจอแบบไม่ได้ว่าเก็บแล้วเช่าแพงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็ เรียกว่าถ้าถูกไง3องค์ร้อย4องค์ร้อย5องค์ร้อยถ้าเจอพศลึกๆผมก็มักจะเก็บมาไว้นะครับส่วน ที่ผมชอบเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมจะชอบเก็บอย่างหนึ่งก็คือพระผงประเภทพระผง พระผงก็ดูเก่าดูลึกลับก็ชอบจะเก็บมาศึกษานะครับมาหาข้อมูลหาได้ก็ไม่เป็นไรหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ก็ชอบไง <laughs> ความชอบเนาะชอบใครชอบมันนี่ ก็เก็บมานะฮะนี่ เก็บมาดูลึกลับดูเก่าดูแบบว่าน่าสงสัยน่าจะแท้น่าจะปลอมน่าศึกษาอะไรอย่างเงี้ยน่าศึกษาน่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็มักจะเก็บมาแต่ว่าเก็บมาไม่ใช่ว่าเก็บมาราคาแพงนะ เก็บมาราคาที่เราสบายกระเป๋าเราด้วยนะครับเขี่ยกองนี่แหละนะครับใช้ฝีมือ เขี่ยกองเอายังไม่ได้มีทุนไปเช่าอะไรแพง อาศัยเขี่ยกองเอานะครับมันสนุกนะผมว่านะ เขี่ยกองประคองชีพก็ไม่ได้ว่าทำการค้าขายอะไร เกี่ยวกับพระเครื่องเยอะผมก็ไม่ได้ทำการค้าขายนะไม่ได้ขายพระไม่ได้อะไรแต่ว่าถ้ามีขอแบ่งก็โอเคนะฮะหลักร้อยอะไรหลักสิบบวกค่าปลาทูมาม่าอะไรก็ว่ากันไป นะครับตัวผมก็ไม่ได้ขายก็เลยเช่าแบบว่า เช่าถูกไงเช่าถูกเช่ามาศึกษามาสะสมอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็มาทำคลิปรีวิวด้วยแหละนะครับเพราะว่า ไปซื้อเนื้อวัวมานั่งกินแล้วมากินลาบวัวกินซอยจุแล้วไม่มีใครดู <laughs> ก็เลยต้องไปเช่าพระมานั่งโม้นี่แหละนะฮะก็พอมีคนดูขึ้นมานิดหน่อยมีผู้ติดตาม ขึ้นมาประมาณนึงนะฮะแต่ก่อนนั่งกินลาบวัวนั่งกินปิ้งไก่ส้มตำเนี่ยผู้ติดตามก็ไม่มีคนดูก็ไม่มี ก็เลยหาพระมาถ่ายเล่นๆลงถ่ายแวบเดียวถ่ายนิดเดียว30 วิ20 วิกลายเป็นว่าคนดูเฉยเลย <laughs> ก็เลยต้องมาทำเกี่ยวกับพระเครื่องเข้ามาในวงการพระเครื่องโดยปริยายนี่แหละนะฮะก็เลยได้เข้ามาวงการทีนี้ก็เลยมาเริ่มศึกษาหาข้อมูล นะครับเริ่มศึกษาหาข้อมูลมาเล่าเป็นอะไรเรื่อง เล่าเล็กๆน้อยๆนี่แหละพอได้เล่าสู่กันฟังนะครับผมอ่ะใครที่ชื่นชอบนะครับก็เอาที่สบายใจเนาะนะครับส่วนผมก็ นี่แหละชอบตรงพศนะครับพศลึกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็ได้ พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระราชาคณะนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าได้รับโปรดเกล้านะฮะจาก ในหลวงรัชกาลที่9ปี2497นะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่คนในพื้นที่เขา ก็มีการแชร์ประสบการณ์นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับมีประสบการณ์เหมือนกันนะครับเป็นพระดีแน่นอนนะครับพระสุปฏิปันโนนะครับพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมไว้ระลึกถึง หลักธรรมคำสอนของท่านนะครับหลักธรรมคำสอนของท่านที่ท่าน พัฒนาวัดวาอารามแล้วก็ สอนหลักธรรมหลักอะไรก็ไว้ที่ระลึกถึงเป็นพุทธบูชาเนาะนะครับบางทีจะไปเอาอิทธิฤทธิ์เอาปาฏิหาริย์อะไรมันก็ไม่ได้ <laughs> อะไรขนาดนั้นนะฮะก็ต้องเอา ไว้เป็นที่ระลึกนึกถึงพระคุณท่านในหลักธรรมคำสั่งสอนของท่านนั่นแหละนะครับผมอ้าวโอเคนะครับ ก็ส่วนของเก๊ก็ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะฮะ ของเก๊ไม่รู้มีหรือยังแต่ว่าก็นี่แหละบล็อกที่เขาแบบ นิยมกันน่าจะเป็นนี่แหละวงเดือน7แตกนะหางเลข7จะแตกออกนะครับผมก็อะไรก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะกันสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบแล้วก็ศรัทธาแล้วก็อยากจะบูชาแล้วก็สะสมเนาะนะครับเอาโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ